สวัสดีครับ วันนี้นะครับ Plastket.com ของเรานะครับก็ได้มาปลูกป่าชายเลนกันที่ศูนย์ศึกษาธรรมชาติกองทัพบกบางปูนั่นเองนะครับวันนี้นะครับอยากจะพาทุกคนนะครับมาร่วมปลูกป่าชายเลนกันนะครับร่วมกับพวกเราเดี๋ยวจะพาไปดูกันนะครับว่าพวกเรานั้นมีกิจกรรมปลูกป่าต้นอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวตามกันมาเลยครับ ตอนนี้นะครับพวกเราก็มาอยู่กันที่ศูนย์ศึกษาธรรมชาติกองทัพบกบางปู จังหวัดสมุทรปราการครับ ที่นี่ก็จะมีวิทยากรคอยบรรยายให้ความรู้เรื่องการอนุรักษ์ป่าชายเลนนะครับ โดยการปลูกป่าในครั้งนี้นะครับก็สอดรับกับนโยบายลดคาร์บอนที่ทาง Plastket.com ผลักดันอยู่นะครับชเวฟตอนนี้นะครับก็มีถุงมือนะครับแล้วก็มีที่คีบขยะด้วยนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปเริ่มปลูกต้นไม้แล้วก็เก็บขยะร่วมกันเลยตามกันมาเลยครับ เนื่องจากวันนี้เป็นวันที่น้ำทะเลหนุนสูงมากๆทำให้ไม่สามารถที่จะปลูกพืชป่าชายเลนได้นะครับจึงต้องปลูกพืชบกทดแทนโดยพี่ๆเจ้าหน้าที่ก็ได้ตระเตรียมต้นแคทะเลซึ่งเป็นพืชบกไว้ให้กับพวกเราครับ แล้วมาต่อกันที่การช่วยกันเก็บขยะตามชายฝั่งทะเลกันนะครับพี่ๆเจ้าหน้าที่ก็บอกว่ามีขยะลอยมาติดทุกวันเลยเยอะมากๆนะฮะปัจจุบันนี้ถ้าไม่เก็บเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับมาต่อกันที่การชมวิวหลักล้านนั่นก็คือการชมนกนางนวลนั่นเองซึ่งที่นี่นะครับก็เป็นวิวยอดฮิตของบางปูมีนกนางนวลแสนสวยบินมาให้เราได้ถ่ายรูปกันมากมายเลยครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ทุกคนนั้นหิวแล้วนะครับทานอาหารกลางวันกันที่ร้านขอบฟ้าลาตะวันครับแล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายนี้เราก็จะมีการมอบทุนการศึกษาณบ้านเด็กเร่ร่อนบ้านครูมุ้ยกันนะครับนอกจากข้าวของเครื่องใช้ที่มามอบให้กับน้องๆแล้วนะครับก็ยังจะมีผลิตภัณฑ์จากพลาสติกอีกมากมายที่มาให้น้องๆใช้ในชีวิตประจำวันกันแล้วก็ยังมีกิจกรรมสันทนาการต่างๆที่มามอบให้กับน้องๆนะครับเรียกรถไอติมมาให้น้องๆได้รับประทานกันเองครับ หากท่านใดสนใจร่วมบริจาคให้น้องๆเหล่านี้นะครับก็สามารถที่จะไปได้ที่บ้านเด็กเร่ร่อนครูมุ้ยกันได้เลยนะครับ แล้วกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ